ดอกไม้โดนพายุ ลูกเห็บพายุฤดูร้อนลมปั่น ลมปั่น ลมหมุน ดอกไม้อยู่หน้าบ้าน ดูสิ เสียหายหมด เป็นตั้งหลายต้น เสียดายมาก ก่อนจะใบใหม่จะขึ้น เดือนหนึ่งแล้วนะ ต้องขึ้น ว่ามีคนรดน้ำด้วย โดนพายุ โดนฝนแล้วมาโดนแดด โดนลูกเห็บ เกือบไม่รอด เละหมดเลย เละหมดเลยจ้า ดูดูดู อันนี้กำลังขึ้น อันนี้ไม่เหลือ เหลือแต่ดอก อันนี้ก็จะไปแล้ว จะอยู่นี่ ดอกไม้เคยสวยเคยงาม แดดคักพี่น้องเอ้ย จนเหี่ยวจนแห้งเบิด อันนี้จะเขียวๆก็กลายเป็นเหลือง หญ้าขึ้นเต็มเลย เจ้าของไม่อยู่ ดูต้นกะเพรา กะเพรา แห้งแงแก่ ไม่อยู่บ้านไม่มีใครรดน้ำ สงสัยรดแต่อันนี้กับอันนี้ คนรดน้ำให้สงสัยรดเท่านี้ ต้นนี้ก็ ใบกูดใบยองคือกัน อันนี้ก็โดนลูกเห็บเป็นหูก้องป้องแก้งแป้ง หูก้องป้องแก้งแป้ง สะระแหน่ ก่อนไปก็ใส่ปุ๋ยอย่างดี ดู ดูต้นผักโบค่อยโดนแดด ต้นหอม โดนแดด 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 เอ้ย ดูสิ เป็นแดดไม่เจ้าว่า แดดบ่ธรรมดาเลย อันนี้ก็โดนพายุ มีแต่รูลูกเห็บ อันนี้ก็ข้างนอกใช่ เอามาแต่สงครามขึ้นมาปลูกกับใบใหญ่บัดนี้ ดอก พวงคามค่อย ผักแว่นค่อยก็เหลือง โดนแดด อันนี้อยู่ในร่ม ร่องรอยลูกเห็บ ดูเป็นแผล ขนาดเอาไว้ในชายคาด้วยเนี่ย ไว้ในชายคามันยังห้อยลูกเห็บตกใส่ ลูก